SmartTec Film ป้องกันความร้อนอย่างคุ้มค่าสำหรับคนรุ่นใหม่เช่นคุณ
แล้วตอนนี้เราสองคนขอต้อนรับนะคะเข้าสู่บูธของ SmartTec นั่นเองนะคะ เห็นสีน้ำเงินแบบนี้นี่ SmartTec แน่นอนค่ะ
SmartTec นั่นเองนะคะ เป็นฟิล์มกรองแสงนั่นเองนะคะ ทั้งรถยนต์แล้วก็ตัวอาคารด้วยนะคะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะในบูธของเรานะคะก็มีนะคะของให้ได้เล่นกันด้วยนะคะ นั่นก็คือเครื่องเครื่องอะไรเอ่ย
คอมพิวเตอร์นะคะ
ใช่นะคะก็สามารถตรวจวัดนะคะปริมาณความร้อนในรถได้นะคะแล้วก็วัดว่าแสงแดดเนี่ยสามารถส่องผ่านมาในรถได้เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ในหลาย ๆ อย่างเลยนะคะสำหรับเครื่องนี้นะคะพิเศษมาก ๆ เลยนะคะ ก็
ใช่แล้วค่ะ
มีบริการให้
ใช่ไปตรวจถึงรถของท่านเลยนะคะ ใครอยากทราบว่าเอ่อฟิล์มที่รถของท่านนะคะ เป็นยังไงวัดความร้อนได้เยอะแค่ไหน แสงอินฟราเรดผ่านเข้าไปได้เท่าไหร่นะคะ
ค่ะโดยรวมแล้วเนี่ยลดความร้อนลงไปได้เท่าไหร่
ใช่แล้วเรามีบริการถึงรถของท่านเลยทีเดียวไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นด้วย
ฟรีด้วยนะคะ
นะครับ ไอ อาร์ ที คือการกันรังสี ที่ว่านี่สามารถทะลุเข้าไป อันนี้รังสีเข้าไปได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทีเซอร์กันความร้อนโดยรวม ได้ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์สามารถลดความร้อนได้มาก แต่จริงๆแล้วเราต้องต้องดูตัวนี้ ไอ อาร์ ที ไอ อาร์ ที ยิ่งน้อยยิ่งดีครับผม ตัวนี้ได้ สิบเก้า ในระดับหนึ่ง อันนี้มันจะออกมาหล่อนิดนึงครับ ถ้าข้างๆรถที่สีเข้มอยู่แล้ว ติดตัวนี้เข้าไปห้องผู้โดยสารเนี่ยมันจะช่วย drop ลง มันจะทำให้ภายในยิ่งหอม
ร้อนไหมคะ แล้วเอานี้วางแล้วเป็นไงคะ
ลอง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 ออกก่อนลองออกก่อน
ไม่เป็นไรน้องกดไว้เออกดไว้นะพอก่อน
เราร้อนใช่ไหมคะ อันนี้ฟิล์มของเรา กดเลยค่ะ เห็นไหมว่าป้องกันได้นี่คือหลอดอินฟราเรด
บางอะ แต่ไฟที่เราจะเปิดนะครับสองร้อยห้าสิบวัตต์เท่ากันซ้ายขวา ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ ข้างไหนร้อน ว่า ที่กันความร้อน
ไหมร้อนไหมคะ ร้อนไหมหนูไหนฝั่งไหนร้อน
มีคุณประโยชน์ที่เราจะสมควรซื้อหรือเปล่าถึงจะได้คุ้มค่าจริงๆนะคะ ว่ามีประโยชน์อะไรบ้างใช่เหตุผลแรกเลยก็ ลดความร้อนเนาะถ้าเราติดภายในรถเนี่ยจะทำให้อุณหภูมิลดลงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อ่าอันดับที่สองเลยก็อย่างที่พูดไปแล้วนะคะ ปกป้องผิวหนังและดวงตาจากโรคมะเร็งและตาต้อกระจกนั่นเอง
ก็เป็นในเรื่องของสุขภาพเนอะ
ใช่แล้วค่ะ และป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะคะ อย่างเช่นตรงนี้เลยปาหินนะคะกำลังมีข่าวอยู่เลย ก็จะทำให้กระจกนะคะ ไม่แตกกระจายไปฟิล์มของเราเนี่ยจะช่วยยึดกระจกเอาไว้อ่า
ช่วยช่วยได้ในตัวด้วย
ใช่แล้ว แล้วอันดับต่อไปเลยก็คือเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ให้ท่านนะคะ อย่างเช่น แสงไม่จ้านะคะ ตาของท่านก็จะไม่พร่ามัวด้วยอ่า
ค่ะก็เรียกได้ว่าช่วยลดการเข้าของแสงนั่นเองนะคะปริมาณของแสงแดดที่เข้ามาในรถนั่นเอง
ใช่แล้ว แล้วตรงนี้นี่เราสองคนชอบมากๆเลย ก็คือให้ความเป็นส่วนตัวนั่นเองนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยด้วย อย่างเช่น เรามีสมบัติอะไรอยู่ในรถก็จะคนภายนอกก็จะมองไม่เห็นนะคะ ว่าเรามีอะไรบ้างกระเป๋าสตางค์อยู่ตรงไหนนะคะ จะปลอดภัยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะ แล้วอันดับต่อไปเลยก็คือป้องกันการแตกร้าวและสีซีดจางของอุปกรณ์ภายในรถนะคะ
ตัวหน้าอะไรอย่างนี้เนาะก็สามารถที่จะช่วยนะคะในการที่จะไม่ให้ซีดจาง
ใช่แล้วอ่าแล้วก็อย่างที่พูดไปแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือภาวะโลกร้อนนะคะ ช่วยประหยัดพลังงานได้ดีเยี่ยมเลย ก็อย่างเช่นลดอุณหภูมิภายในรถแล้วทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเปิดแอร์แรงๆนะคะ เบอร์แรงๆนี่ไม่ต้องเลยไม่จำเป็นเบอร์หนึ่งก็พอแล้วเพราะว่าติดฟิล์มไปเนี่ยก็เย็นสบายอยู่แล้ว